สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์ท่าเรือในพระราชพิธีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานอรุณอมรินทร์ค่ะ และจุดหมายปลายทางของเราต่อไปนะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ท่าเรือในพระราชพิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่มิวเซียมเพื่อชมศิลปวัฒนธรรมของเรือกันนะคะนั้นเราเข้าไปชมความสวยงามข้างในเลยค่ะ
พระ เสด็จ โดยแดน ชน ทรง เรือต้นงามเชิด ชาย ห้า ให้ กิ่ง แก้ว แพรวพัน ราย พายอ่อน หยับ จับ งาม งอน
หลังการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปี พ.ศ. 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกปฐมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเรือพระที่นั่งและเรือในขบวนรวมทั้งหมด 67 ลำ และในรัชกาลต่อมาได้มีการสร้างเรือแทนเรือเดิมที่ชำรุดและสร้างเรือเพิ่มเติมเช่น เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์และเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือเหล่านี้ ตกอยู่ในความดูแลของสำนักพระราชวังและกองทัพเรือ จนกระทั่งเกิดสงครามมหาอำนาจเอเชียบูรพา ได้มีการทิ้งระเบิดลงที่อู่เรือพระราชพิธีนี้ทำให้เรือเกิดความชำรุดเสียหาย จึงได้มีการให้ศิลปากรมาซ่อมแซมเรือเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม ถึงแม้ว่าเรือเหล่านี้จะไม่ได้รบปกป้องกู้ชาติบ้านเรือนในโลกปัจจุบันนี้นะคะ แต่ความสวยงามและความอลังการในราชพิธี ในกระบวนพายุหายาตราชลมาศและมีการสืบทอดใต้ท้องทะเลอันสวยงามเฉกเช่นมาถึงปัจจุบัน
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งและพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราชลมารคเป็นเรือที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก ในปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าสุวรรณหงส์ดังทราบได้จากบทแห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรที่ว่า สุพรรณหงส์ทรงผู้น้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลป์เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาดเลือนเตือนตาชม โครงสร้างของเรือ นาวาสถาปนิกของเรือสุพรรณหงส์คือ กร หงสกุล จัดเป็นเรือพระที่นั่งกีบ มักใช้เป็นเรือพระที่นั่งทรงของพระเจ้าอยู่หัว โขนเรือเป็นรูปหงส์ ลงรักปิดทองประดับกระจก ภายนอกทาสีดำ ท้องเรือภายในทาสีแดง เครื่องประกอบ ผู้ห้อยที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทำด้วยขนจามรี ซึ่งนำจากประเทศเนปาล มีลักษณะเป็นขนสีขาวนุ่มละเอียด นำมาประกอบทำเป็นชั้นๆ เป็นทรงพุ่ม แล้วจึงติดชนวนโดยรอบและตกแต่งให้สวยงาม เรือพระที่นั่งจะทอดบัลลังก์กัญญา เป็นที่ประทับกลางลำ ตกแต่งด้วยม่าน
เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งจัดสร้างขึ้น เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เพื่อทดแทนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำเดิม การออกแบบตัวเรือดำเนินการโดยการออกแบบต่อเรือกรมแผนการช่างกรมอู่ทหารเรือ โดยใช้ส่วนหัวของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำเดิม และส่วนหางของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์การตกแต่งลวดลายและการสร้างบัลลังก์กัญญา
เป็นการดำเนินงานโดยกรมศิลปากร เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ได้ลอยลำเป็นสง่าเหนือน้ำเจ้าพระยา ร่วมกระบวนพยุหยาตราชลมารค เป็นสัญลักษณ์แห่งพระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นนาวาสถาปัตยกรรมอันงดงามที่เป็นภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เป็นเรือพระที่นั่งบัลลังก์ในกระบวนพยุหยาตราชลมารค สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำปัจจุบันมีการสร้างใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำเรือภายนอกทาสีเขียว ท้องเรือภายในทาสีแดง ลักษณะของเรือ โขนเรือเป็นพญาอนันตนาคราช หรือนาคเจ็ดเศียร โดยปกติจะใช้เป็นเรือพระที่นั่งรอง นับเป็นเรือที่นั่งมีความหมายงดงามอีกลำหนึ่ง อนึ่งเคยมีการพิมพ์รูปเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ด้านหลังธนบัตร 20 บาท เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เป็นเรือพระที่นั่งรอง ในกระบวนพยุหยาตราชลมารค ลักษณะเด่นคือ มีโขนเรือเชิดเรียว ไม่ได้สร้างเป็นรูปสัตว์ในตำนาน แต่จำหลักและปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าอเนกชาติภุชงค์ อเนก หมายถึง จำนวนมาก ชาติภุชงค์ หมายถึง พญานาค เรือครุฑเหินเห็จ ลำเดิมสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 1 เป็นเรือรูปสัตว์ เรือกระบี่ปราบเมืองมาร เรือเอกชัยเหินหาว เป็นเรือประเภทเรือเอกไข เรืออสูรวายุภักษ์ ไม่พบหลักฐานที่สร้าง เรือพระราชพิธีกับรางวัลเกียรติยศระดับโลก จากความงดงามทางด้านศิลปกรรมที่ประกอบกันขึ้นเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ อันแสดงถึงอัจฉริยภาพในการต่อเรือของช่างไทยโบราณ และความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การเดินเรือของภูมิภาคเอเชียตะวันออก ประกอบกับการที่รัฐบาลไทยตระหนักถึงคุณค่าและให้ความสำคัญในการบำรุงรักษาจนสามารถรับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในการพระราชพิธีต่างๆ มาจนถึงปัจจุบัน เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้จึงเป็นเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่งลำหนึ่งของโลก ซึ่งแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และการดำรงคุณค่าในการสืบสานต่อความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ องค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักร ได้พิจารณามอบรางวัลมรดกทางทะเลขององค์กรเรือโลก แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
วัน หง ลง ลง ให้ รู้จัก ฝากเสียสัก วิญญาณ ศิล
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือในพระราชพิธี ที่ให้ทางรายการของเราได้มาทำสารคดีเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะศึกษาต่อไปนะคะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อู่เรือในพระราชพิธีนี้ได้ทั้งให้ความรู้ของเราทั้งวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรม และก็ความสำคัญในเรือพระราชพิธีที่มีต่อ พระมหากษัตริย์และก็ของชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเรือ พระราชพิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธศักราช 2325 และก็ต้องขอขอบคุณกองทัพเรือด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้เราได้มาถ่ายทำค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือและติดตามชมอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรือเหล่านี้นะคะ จึงทำให้ พระราช ในขบวนพระหยุราช ตะ อยู่ในขบวนพระหยุญาตขบวนพระหยุราช
พาหุยุพายุหะ
พายุหะ หนึ่งสองสาม